ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมก็ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับวังหน้าเอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับพระพิมพ์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ พระประธาน เชียงแสนนะครับเป็นพระพิมพ์ที่นิยมนะครับ พิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับนี่ครับ นะครับมีเส้นนิเสียนะตรงนี้ครับเส้นนิเสียนะตรงนี้ครับนะครับ เส้นนิเสียนะคมๆตรงนี้ครับ พิมพ์นี้พิมพ์เรียกพระพิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับ เป็นช่างหลวงนะครับช่างหลวงเป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับพระนี้เป็นพระพิมพ์ยุคปลายนะครับยุคปลายนะครับสร้าง2413นะครับ2413นะครับ พระนี้ก็ประกวดได้ที่1นะครับประกวดได้ที่1ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมศรีวรขังนะครับ ผู้ควบคุม แกะแม่พิมพ์นะครับอยู่เบื้องหลังนะครับก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลดาวัลย์กรมหมื่นภูมินทร์ภักดีนะครับเป็นผู้ควบคุมทรงควบคุมการออกแบบพระสมเด็จพระพิมพ์วังหน้าและวังหลังนะครับแล้วก็พระสมเด็จขังของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีวรขังด้วยนะครับ ก็คือเป็นผู้ควบคุมอยู่ด้านเบื้องหลังนะครับว่าพระที่ออกมาสวยๆงามๆนี่ครับ นะครับ นี่ครับเป็นพระสวยงามมากครับดูครับพิมพ์ลึกนะครับลึกนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นพระพิมพ์ของสร้างที่วัดระฆังนะครับ ลึกนะครับคือทรงพระนี่จะลึกมากนะครับลึกมากครับดูครับ นะครับลึกมากครับด้านนี้จะลึกอันนี้บนอยู่สูงกว่านะครับ สวยงามบางท่านก็บอกว่าวังหน้านะครับบางท่านก็บอกว่าวัดสร้างที่วัดระฆังนะครับเราลองดูนะครับก็ที่ไหนก็ได้ครับเพราะว่าพระนี้ก็เป็นพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับแล้วคนแกะแม่พิมพ์ก็เป็นช่าง แล้วก็ปลุกเสกในพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่สวยงามครับดูครับข้างหลังนี่มีผเป็นลูก เป็น ลายโบตันนะครับลายโบตันนะครับลายโบตันหรือใบ หรือเป็นเถาเลื้อยนะครับนี่ที่เรียกกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้มีราคา ค่างวดแพงนะครับที่เขาเล่นกันนะครับพิมพ์ที่สวยมากครับมี พระเกศนะครับพระเกศตูมๆนะครับบางท่านก็เรียกว่าพระเกศตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับ แต่ผมเรียกพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสนนะครับมีพระกันเล็กๆนะครับมีพระกัน บางลางๆติดข้างหนึ่งข้างนี้ไม่ค่อยติดข้างนี้ติดชัดนะครับ บางท่านก็เรียกว่าพระพิมพ์พระเกศบัวตูมนะครับพิพานเกศบัวตูมนะครับบางท่านก็เรียกนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะครับแต่นะครับ สวยงามครับ สวยงามแต่ถ้าผมเรียกก็เรียกพิมพ์พระประธาน เชียงแสนนะครับสวยงามครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1000x ให้ดูก่อนนะครับ ลองดูนะครับ สวยงามไหมครับ ลงขยายให้ดูนะครับ สวยงามมากครับดูครับ นี่ครับดูภาพรวมนะครับ ลึกมากครับพระองค์นี้พิมพ์ลึกมากครับ นะครับลึกมากครับดูครับ นี่คือพระที่ประกวดได้ที่1นะครับ บางองค์ก็ติดชัดนะครับเส้นนี้เสียหน้า ถ้าไม่มีก็เป็นพิมพ์พระพิมพ์ใหญ่แต่นี้มีเส้นสีนักหรือพิมพ์พระประธานนะครับ ลักษณะอย่างนี้เขาก็เรียกพระพิมพ์พระประธาน สวยมากครับ พระพิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับสวยมากครับ มีสังคติด้วยครับร่องสังคติ มีร่องสังคตินะครับสวยครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พระทุกพิมพ์นะครับ ตอนนี้ก็เรา กับผมกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ตอนนี้ยังใช้เงินอยู่ล้านกว่าบาทนะครับก็คือถ้าผู้ใดสนใจพระที่เราไปประกวดมาแล้วก็ได้ลง YouTube ได้ลงไปได้หลายคลิปนะครับลงไปแล้วก็มีความต้องการอยากได้นะครับก็เข้ามา ที่บ้านหอศิลป์หรือหลังที่สร้างพิพิธภัณฑ์ไซต์งานนะครับมาติดต่อนะครับก็คือเราจะมีถ้า องค์สวยๆครับคือพระที่เราประกวดมาได้ที่1ที่2ที่3ที่4แล้วก็มีใบรับรองที่ไม่ได้รางวัลที่1ที่2ที่3แต่ไปได้ใบรับรองได้รางวัลได้คือมีใบรับรองเป็นพระแท้นะครับที่เราประกวดมานะครับก็คือถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เราก็มีตั้งแต่องค์ละ 20,000 30,000 50,000 แล้วก็ถ้ารางวัลที่1ถ้าอยู่ในพิมพ์รางวัลที่1ก็ได้คือหลักแสนนะครับ ก็คือมาร่วมซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายซื้อกระเบื้องซื้อเสาเป็นชิดครับในวงเงินอยู่ล้านกว่าบาทครับตอนนี้ครับนะครับคือเงินล้านหนึ่งก็ได้หลายองค์มากครับนะครับในวงเงินนะครับ ก็คือทุกคน ก็ใครมาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ก็เราจะมีพระสุรคังที่ประกวดได้ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5แล้วก็ที่มีใบรับรองทั้งหมดนะครับแล้วก็ เราเป็นพิมพ์ที่ตรงกันนะครับตรงกับที่เรา ตรงที่เราได้รางวัลได้ใบรับรองนะครับ ลองเข้ามา ถ้าอยากได้ก็เข้ามาติดต่อนะครับในที่ไซต์งานนะครับเพราะเราต้องการสร้างให้เสร็จเร็วสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ดินก็เริ่มฝนตกมาชุดนี้ก็เริ่มเซ็ตตัวแน่นแล้วครับนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างไปได้ 50-60% นะครับ แต่บ้านของศิลป์เราเปิดให้เข้าชมได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูเนื้อครับ มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับ ปูนแกงครับ ความเก่าครับ ปูนเพชรนะครับปูนแก่งนะครับ ปูนเกาหลีปูนเพชรพวกนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามครับพระที่ประกวดได้ที่1ครับดูครับมีคราบประหลอดมีคราบ แถวซ้ายครับดูครับ สวยงามครับ ลึกนะครับอยู่ด้านในครับซอกแขนนะครับ เราก็อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษาครับว่าพระที่ประกวดมาทำไมได้รางวัลที่1บ่อยๆนะครับ เพราะมีความสวยนะครับดูความเหี่ยวความย่นความย่อนนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ สวยงามครับดูครับ นี่คือพระที่ผ่านการประกวดมาครับได้ที่1ครับ มีมวลสารครับ เม็ดเล็กมากครับพายุปลายครับมวลสาร มีเหล็กไหลผงไผ่ดำด้วยครับดำๆนะครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำ แขวซ้ายงอกขึ้นมาครับ ขาวไหมครับ มีนี่ครับมวลสารครับ เรียกว่ามวลสารครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ